สวัสดีครับนักเรียนทุกคนครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ EP ที่ 1 นะครับ ของบทที่ 2 เรื่องเมทริกซ์นะครับ โอเค เมทริกซ์นะครับเมทริกซ์เป็นกลุ่มของจำนวนที่เรียงกันอยู่ในรูปของสี่เหลี่ยมนะครับเรียงกันเป็นรูปสี่เหลี่ยมนะครับอยู่ภายใต้เครื่องหมายวงเล็บครับวงเล็บจะมี 2 แบบถ้าเราสังเกตนะครับจะมีวงเล็บแบบโค้งๆกับเหลี่ยมๆครับอย่างเช่นตัวอย่างตรงนี้นะครับโอเค เอาตัวเลขไปเรียงกันข้างในในรูปสี่เหลี่ยมจะเป็นจัตุรัสก็ได้ผืนผ้าก็ได้นะครับ และเรียกจำนวนที่อยู่ในวงเล็บนี้ว่าสมาชิกนะครับ เลขกลุ่มนี้นะครับเรียกว่าสมาชิก นะครับ เป้าหมายของการเรียนเรื่องเมทริกซ์นะครับเมทริกซ์เนี่ยเขาสร้างขึ้นมาเพื่อเอาไว้ในการแก้ ระบบสมการเชิงเส้นหลายตัวแปร นะครับซึ่งจะอยู่ในหัวข้อท้ายๆนะครับ งั้นเรามารู้จักกับเมทริกซ์ให้ดียิ่งขึ้นก่อนนะครับโอเคเรารู้ไปแล้วว่านะครับเมทริกซ์เนี่ยอยู่ภายใต้วงเล็บนะครับ นี่ครับเป็นกลุ่มตัวเลขอยู่ข้างในนะครับ ข้างในนะครับหรือสมาชิกเนี่ยจะเรียงกันในรูปแบบของแถวกับหลักนะครับเนี่ยต้องรู้จักคำว่าแถวกับหลักก่อนนะครับ แถวคืออะไรแถวคือ แนวนอนนะครับนี่แนวนอนจะเรียกว่าแถวนะครับแพทเขียนอธิบายเพิ่มแล้วกันเนาะนะครับให้ดูง่ายๆนะครับ เมทริกซ์นะครับจะใช้ชื่อด้วยตัวพิมพ์ใหญ่หมดเลยนะครับจะเป็นเมทริกซ์ A B C D E อะไรก็แล้วแต่นะครับจะใช้ตัวพิมพ์ใหญ่ในการเรียกแทนชื่อเมทริกซ์นะครับ ข้างในเรียกว่าสมาชิกนะครับสมาชิกแต่ละตัวจะมีตำแหน่งของใครของมัน นะครับ ขออนุญาตเขียนก่อนแล้วกันนะครับ นี่นะครับ มีตำแหน่งของใครของมันนะครับ นะครับ ทีนี้เมทริกซ์นะครับเราจะเรียกแบ่งตามลักษณะของแถวกับหลักครับอย่างที่บอกครับแถวคือแนวนอนนะครับเวลาเรียงจากบนลงล่างนะครับบนสุดนะครับแนวนอนบนสุดจะเรียกว่าแถวที่1ครับ ไล่ลงมาครับอันนี้คือแถวที่2และล่างสุดนี่คือแถวที่3นี่ครับ ตัวเลขที่ห้อยอยู่นี้จะบอกตำแหน่ง แถวกับหลักนั่นเองนะครับซึ่งแถวจะเป็นตัวเลขที่อยู่ด้านหน้าครับด้านหน้าจะบอกแถวนี่แถวที่1แถวที่1จะเป็นเลข1แถวที่2แถวที่2แถวที่2ดังนั้น เลขตัวห้อยนะครับจะไม่อ่านว่า a21 จะไม่อ่านว่า a23 ครับจะอ่านว่า a23 a21 a11 a12 เพราะหน้ากับหลังมันแยกกันนะครับเลขด้านหน้าจะแทนแถวนะครับ อันนี้คือแถวที่2แถวที่3โอเคนะครับ ต่อไปครับหลักคือแนวตั้งครับ แนวตั้งจะไล่จากซ้ายไปขวาครับ ซ้ายสุดตรงนี้นะครับ เรียกว่าหลักที่ 1 ต่อมาหลักที่ 2 และสุดท้ายตัวนี้คือหลักที่3นะครับ หลักที่ 1 หลักที่ 2 หลักที่3นะครับ ตัวเลขที่บ่งบอกค่าหลักที่บอกค่าหลักครับก็คือ ตัวข้างหลัง หลักที่ 1 หลักที่ 1 หลักที่ 1 ครับ หลักที่ 2 หลักที่3นะครับ ดังนั้นครับถ้าเราเข้าถามหาตำแหน่งครับ อย่างเช่น ถามหา A 2 3 A 2 3คืออะไร A 2 3คือ สมาชิกที่อยู่ในแถวที่ 2 หลักที่ 3 ตรงนี้ฮะ A 2 3นั่นเองนะครับ ดังนั้นในการเขียนตำแหน่งของสมาชิกจะเขียนในรูปของ A I J นะครับ โดยที่ I แทนตำแหน่งของแถว และ J แทนตำแหน่งของหลักนะครับ A I J A 1 2 I เป็น 1 J เป็น 2 นะครับ โอเค เดี๋ยวไปดูต่อนะครับ ทีนี้ครับ อีกตัวหนึ่งที่ต้องรู้จักครับ ในตัวอย่างที่ครูให้ดูตรงนี้นะครับ มีทั้งหมด 3 แถว 1 2 3 มี 3 หลักครับ 1 2 3 มี 3 แถว 3 หลักนะครับ 3 แถว 3 หลัก สามารถเอาไปบอกอะไรได้ครับ บอกมิติหรือบอกขนาดของเมทริกซ์แต่ละตัวครับ อย่างเช่นตัวนี้ครับ ดูกันนะ นี่ครับ ตัวอย่างที่ 1 ตัวนี้นะครับ ตัวนี้มีทั้งหมด 3 แถวครับ 1 2 3 มี 3 แถว มี 2 หลักครับ มี 3 แถว 2 หลักนะครับ เวลาเขียนบอกมิติครับ เขาจะเขียนบอกเป็นแถวคูณหลักครับ แถวคูณหลัก แต่ไม่ต้องคูณจริงๆนะ เขียนแค่เป็นตัวเลขคูณแล้วแบ่งว่าข้างหน้าน่ะคือแถวนะ ข้างหลังคือหลักครับ แสดงว่าเมทริกซ์ที่1เมทริกซ์ตัวนี้ครับ มี 3 แถว 2 หลัก สามารถเขียนขนาดได้เป็น3คูณ2ครับ มีขนาด3คูณ2หรือมีมิติเท่ากับ3คูณ2นะครับ ดังนั้นอันที่2ครับ ตัวนี้มีกี่แถวครับ เมทริกซ์นี้มี 1 แถวนะครับ แล้วก็มี 3 หลัก 1 2 3 แสดงว่ามีขนาดเท่าไหร่ครับ ขนาดของมันก็คือ1คูณ3นั่นเองครับ หรือมิติ1คูณ3นะครับ และเมทริกซ์อีกตัวหนึ่งครับ ตัวนี้มี 2 แถว มี 2 หลักครับ แสดงว่ามีขนาด2คูณ2นั่นเองครับ ตอนนี้เฉลยมีให้แล้วนะครับ โอเคไหมครับ ขนาดหรือมิติจะเป็นตัวบอกว่าเมทริกซ์นั้นๆจะมีกี่แถว มีกี่หลักนั่นเอง โดยตัวเลขข้างหน้าคือแถว ตัวเลขข้างหลังคือหลักครับ ดังนั้นนะครับ ตัวอย่างเมทริกซ์ A ที่ครูเขียนข้างบนนี้ครับ เป็นเมทริกซ์ขนาดเท่าไหร่ครับ เป็นเมทริกซ์ขนาด3คูณ3นั่นเองครับ มี 3 แถว 3 หลักนะครับ โอเค อ่ะทีนี้อันนี้พูดไปแล้วเมื่อกี้ครับลักษณะของ Aij คือตำแหน่งของสมาชิกนะครับตำแหน่งของสมาชิกเนาะงั้นย้อนกลับดูตรงนี้ก็ได้ครับนี่ตรงนี้ฟังไปเรื่อยนะครับ ถ้าให้ เมทริกซ์แรกเป็นเมทริกซ์ A ครับอันนี้คือเมทริกซ์ A นะครับ ถ้าครูถามว่า ตำแหน่ง A21 คือเลขอะไรครับ A21 คืออะไร A21 คือตำแหน่งแถวที่ 2 หลักที่ 1 ข้างหน้าบอกแถวข้างหลังบอกหลักนะครับ แถวที่ 2 อยู่ตรงไหนครับแถวที่ 1 แถวที่ 2 อยู่ตรงนี้ครับ แถวที่ 2 นะครับ หลักที่ 1 ครับหลักที่ 1 ที่ 2 หลัก 1 อยู่นี่ครับแถว 2 หลัก 1 ตัดกันตรงไหนตัวเลขนั้นคือค่าของ A21 ครับนี่แถวที่ 2 หลักที่ 1 อยู่นี่ครับก็คือเลขอะไรครับเลข 6 นั่นเองนะครับ พอได้ไหมนะครับอีกรอบหนึ่งครับแล้ว A32 มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ A32 คือแถวที่ 3 ครับ นี่แถวที่ 3 คือแถวนี้นะครับ หลักที่ 2 คือนี่ครับ แถวที่ 3 หลักที่ 2 ครับตัดกันตรงนี้ครับมีค่าเท่ากับ 2 นั่นเองนะ โอเคไหมครับ อ่ะอีกอันนึงครับเอาเมทริกซ์นี้แล้วกันนะ ให้เมทริกซ์นี้เป็นเมทริกซ์ B แล้วกันนะครับ ตำแหน่งของ B11 คือเลขอะไรครับ B11 คือแถวที่ 1 หลักที่ 1 ครับ ก็คือเลข 3 นั่นเองครับ B22 ตำแหน่งแถวที่ 2 หลักที่ 2 ครับก็คือเลข 2 นั่นเอง ดูออกนะครับอันนี้คือตำแหน่งนะครับ เมทริกซ์จะมีตำแหน่งตายตัวนะครับแถวที่เท่าไหร่หลักที่เท่าไหร่นั่นเองนะครับ โอเคนะครับ ต่อมา เมทริกซ์ที่ควรรู้จักนะครับจากเมทริกซ์ก่อนนะ เมทริกซ์ตัวแรกครับคือเมทริกซ์จัตุรัสนะครับเมทริกซ์จัตุรัสคือเมทริกซ์ที่มีจำนวนแถวกับจำนวนหลักเท่ากัน มีขนาด n คูณ n ครับหรือมีมิติ n คูณ n นั่นเองนะครับอย่างเช่น เมทริกซ์ที่มีสมาชิก1ตัวคือ5 1ตัวคือ1แถว1หลักนะครับก็คือ1คูณ1 2แถว2หลักครับมิติ2คูณ2 3แถว3หลักขนาด3คูณ3สังเกตครูใช้คำว่าทั้งขนาดทั้งมิติเลยนะครับมันใช้แทนกันได้นะครับ โอเค แล้วก็ไปเลยครับ4คูณ4ก็มี5คูณ5ก็มีนะครับ โอเคนะครับ ต่อไปครับเมทริกซ์0เมทริกซ์0ครับสัญลักษณ์ของเขาคือเลข0นะฮะแล้วก็มีขีดข้างล่างนี่ครับ แทนเมทริกซ์0นะครับเมทริกซ์0เป็นเมทริกซ์ที่มีสมาชิกทุกตัวเป็นเลข0จะเป็นเมทริกซ์จัตุรัสหรือไม่จัตุรัสก็ได้นะครับซึ่งเมทริกซ์0เนี่ย มันจะเป็นเมทริกซ์ ที่เป็นเอกลักษณ์การบวกของเมทริกซ์ด้วยนะครับ เอกลักษณ์การบวกก็อ้างอิงจากจำนวนจริงนะครับ คือตัวเลขที่บวกกันแล้วได้ค่าเท่าเดิมนะครับ1บวก0ได้ 1 2บวก0ได้2นะครับ0จะเป็นเอกลักษณ์การบวกนะครับ ในเมทริกซ์ก็เช่นเดียวกันครับเมทริกซ์0ก็จะเป็นเอกลักษณ์การบวกของเมทริกซ์นะครับ ก็บวกกับเมทริกซ์ใดก็ได้เมทริกซ์นั้นนั่นเองนะครับ ซึ่งจะเป็นจัตุรัสหรือไม่ก็ได้ ส่วนมากเราจะเจอเมทริกซ์0เนี่ยอยู่ในข้อสอบหรือในโจทย์ที่มันประยุกต์ จะไปเจอเยอะนะครับ โอเคนะครับ ต่อไปครับ อันที่3นะครับเมทริกซ์1หน่วยนะครับเมทริกซ์1หน่วยเนี่ยจะไปเจอนู่นเลยในโจทย์ประยุกต์ด้วยใน inverse ในอะไรในอนาคตนะครับเมทริกซ์1หน่วยคืออะไรครับเมทริกซ์1หน่วยมีเรียกชื่อหนึ่งว่าเมทริกซ์เอกลักษณ์ครับ ใช้สัญลักษณ์คือตัว I นะฮะตัว I ตัวใหญ่นะครับเมทริกซ์เอกลักษณ์นะครับเป็นเมทริกซ์จัตุรัสจัตุรัสเท่านั้นนะครับ ที่มีสมาชิกในแนวทแยงมุมหลักคำว่าแนวทแยงมุมหลักหมายถึงว่าทแยงจากซ้ายบนลงขวาล่างนะครับ เรียกว่าแนวทแยงมุมหลักนะครับ ซ้ายบนลงขวาล่าง ซ้ายบนลงขวาล่างนะครับ จะเป็นเลข 1 ทั้งหมด ส่วนสมาชิกตัวอื่นที่เหลือจะเป็นเลข0ครับ เรียกว่าเมทริกซ์เอกลักษณ์ หรือเมทริกซ์1หน่วยนะครับ จะมีแค่ i 1เขียนว่า i 1คือขนาด1คูณ1นะครับ จะมีเลข 1 ตัวเดียวนะครับ i 2ก็คือขนาด2คูณ2 i 3ก็ขนาด3คูณ3เพราะว่าเป็นเมทริกซ์เอกลักษณ์ที่เป็นจัตุรัสอยู่แล้วนะครับ i 4ก็4คูณ4นะครับ เดี๋ยวจะเจออีกรอบหนึ่งนะครับ โอเคเรามาเริ่มคำนวณเกี่ยวกับเมทริกซ์กันนะครับ สมบัติที่1นะครับที่ต้องได้ใช้ก็คือการเท่ากันของเมทริกซ์ครับ อันนี้ไม่ยากครับไปเริ่มกันเลยนะครับ การเท่ากันของเมทริกซ์ครับนิยามบอกว่านะครับ ถ้า A ครับเป็นเมทริกซ์ขนาด m คูณ n B เป็นเมทริกซ์ขนาด m คูณ n เมทริกซ์ A จะเท่าเมทริกซ์ B ได้นะครับเมทริกซ์ A จะเท่ากับเมทริกซ์ B ได้ Aij เท่ากับ Bij ทุกๆค่าของ i และ j อ่านแล้วงงเนาะนะครับงั้นอธิบายให้ง่ายๆแล้วกันนะครับเมทริกซ์ A กับเมทริกซ์ B จะเท่ากันได้สมาชิกตำแหน่งเดียวกันต้องเหมือนกัน หมายความว่า A กับ B ต้องเท่ากันทุกประการนั่นเองนะครับ ค่าของมันนะ ต้องเท่ากันนั่นเองนะครับโอเคอย่างเช่นนะครับ ถ้าเมทริกซ์ A มีขนาด2คูณ2ครับเมทริกซ์ B ก็2คูณ2ครับตำแหน่งเดียวกัน A 1 1กับ B 1 1ต้องเท่ากัน A 1 2กับ B 1 2ต้องเท่ากัน A 2 1กับ B 2 1ต้องเท่ากัน เรียกว่าสมบัติการเท่ากันนะครับ แล้วเข้ามาใช้ยังไงใช้เมื่อไหร่ครับ ใช้ในการแก้ระบบสมการนั่นแหละ เดี๋ยวเรามาลองดูแล้วกันนะครับ ตัวอย่างที่1ครับ โจทย์กำหนดให้เมทริกซ์ A กับเมทริกซ์ B มานะครับ ให้เรียนเพิ่มเข้าไปนะ อันนี้พิมพ์ตกนิดนึงครับ ถ้าเมทริกซ์ A เท่ากับเมทริกซ์ B ครับ จงหาค่า x และ y นะครับ จากสมบัติการเท่ากันที่กล่าวไปเมื่อสักครู่นี้นะครับ เราจะเห็นว่านะครับเมทริกซ์ A กับเมทริกซ์ B เนี่ยจะเท่ากันได้ สมาชิกตำแหน่งเดียวกันต้องเท่ากัน เห็นไหมครับ 1 เท่ากับ 1 ตำแหน่งแถวที่ 1 หลักที่ 1 เหมือนกัน แถว 1 หลัก 2 ก็เท่ากัน แสดงว่า x ตัวนี้ต้องมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ครับ ต้องมีค่าเท่ากับ 7 นั่นเองนะครับ เพราะอยู่ตำแหน่งเดียวกัน โจทย์ให้มาว่า a เท่ากับ b แสดงว่า x ต้องเท่ากับ 7 ครับ และตำแหน่งของ 8 หรือว่าแถวที่ 2 หลักที่ 2 ครับ ต้องมีค่าเท่ากับ y นั่นเองนะครับ แล้วเราจะได้ x เท่ากับ 7 และ y เท่ากับ 8 เลยครับ เรียบร้อย อันนี้เช็คสมบัติเฉยๆนะ เมทริกซ์2เมทริกซ์จะเท่ากันได้ ตำแหน่งเดียวกันต้องเท่ากันนะครับ โอเค ต่อไปข้อที่ 2 ครับ เช่นกันครับ ถ้าให้ A กับ B เท่ากันครับ เมทริกซ์ A เท่ากับเมทริกซ์ B จงหาค่า A B และ C นะครับ2เมทริกซ์จะเท่ากันได้ ตำแหน่งเดียวกันต้องมีค่าเท่ากันนะครับ ดังนั้น A กำลัง2ต้องมีค่าเท่ากับ 36 ครับ แล้วก็ถอดรากออกมาครับ แสดงว่า A มีค่าเท่ากับ 6 และลบ 6 นะครับ ได้ 2 ตัวนะ ต่อไปครับ b กำลัง2ต้องมีค่าเท่ากับ 9 นะครับ ดังนั้น b ก็มีค่าเท่ากับ 3 และลบ 3 นั่นเองครับ สุดท้าย c ตำแหน่งเดียวกับ 8 ครับ c ต้องมีค่าเท่ากับ 8 8 ค่าเดียวนะครับ c เป็น c กำลัง 1 นี่คือสมบัติการเท่ากันครับ ต่อเลยนะครับ ตัวอย่างที่ 3 ครับ จงหาค่า x และ y ที่ทำให้เมทริกซ์ซ้ายเท่ากับเมทริกซ์ขวานะครับ ซ้ายเป็นเมทริกซ์ขวาเป็นเมทริกซ์ครับ เชื่อด้วยความหมายเท่ากับนะครับ แสดงว่า2เมทริกซ์นี้มีค่าเท่ากัน2เมทริกซ์นี้จะมีค่าเท่ากันได้ ก็ต่อเมื่อตำแหน่งเดียวกันต้องมีค่าเท่ากันครับ ตำแหน่งเดียวกันครับ นี่ แถวที่ 1 หลักที่ 1 ต้องมีค่าเท่ากัน เอามาเขียนเป็นสมการก่อนนะครับ จะได้ว่า 2x บวก y ต้องมีค่าเท่ากับ 2 ครับ และแถวที่ 2 หลักที่ 1 นะครับ a 2 1 ต้องมีค่าเท่ากันเช่นกันนะครับ ลบ x บวก 2y จะต้องมีค่าเท่ากับลบ 11 นะครับ สังเกตนะครับจะเห็นว่ามันเป็นระบบสมการเชิงเส้น 2 ตัวแปรนะครับ แล้วก็ต้องแก้โดยการกระจัดตัวแปรนะครับ ให้เป็นสมการ 1 สมการ 2 นะครับ ความรู้เรื่องการแก้ระบบสมการเชิงเส้นนำมาใช้นะครับ โอเคครับ การ แก้ระบบสมการเชิงเส้น 2 ตัวแปรนะครับ โดยวิธีกำจัดตัวแปรนะครับ ถ้าเราเลือกกำจัด x นะครับ ต้องทำให้สัมประสิทธิ์หน้า x มันเท่ากัน ตอนนี้ยังไม่เท่าครับ สมการ 1 เป็น 2 สมการ 2 เป็นลบ1นะครับ ดังนั้นครับ เอา 2 แล้วกันเนาะ 2 คูณสมการที่ 2 ครับ ให้หน้า x เป็น 2 จะได้เท่ากันนะครับ คูณแล้วจะได้เป็นครับ 2 คูณลบ x ได้ลบ 2x 2 คูณ 2y ได้บวก 4y เท่ากับลบ 22 ครับ ให้เป็นสมการที่ 3 ครับ ตอนนี้สัมประสิทธิ์หน้า x เป็น 2 เหมือนกันแล้วนะครับ แต่เครื่องหมายตรงข้ามนะครับ ดังนั้นการกำจัด x ต้องนำมาบวกกันนะครับนำสมการ 1 กับสมการที่ 3 บวกกัน 2x บวกลบ 2x หายนะครับ y บวก 4y ได้ 5y 2 บวกลบ 22 เป็นลบ 20 ครับ ได้ y มีค่าเท่ากับลบ 4 นะครับ จากนั้นครับเรานำค่า y ที่เราหาได้ครับ ไปแทนค่าเพื่อหา x นะครับ แทน y ในสมการที่ 1 2 3 สมการไหนก็ได้นะครับ แล้วแต่ชอบเลย แทนลงไปครับ ได้ 2x บวก y y คือลบ 4 นะครับ เท่ากับ 2 ได้ 2x ย้าย 4 ไปบวกครับ ย้าย 2 ไปหาร x มีค่าเท่ากับ 3 นะครับ โจทย์ถามหาค่า x กับ y เอาจบแล้วนี่นะครับ x มีค่าเท่ากับ 3 และ y มีค่าเท่ากับลบ 4 ครับ นี่คือสมบัติการเท่ากันนั่นเองนะครับ เรียบร้อย สมบัติต่อมาครับ transpose นะครับ transpose ภาษาไทยใช้คำว่า matrix สลับเปลี่ยนนะครับ เราเรียกว่า transpose ก็แล้วกันนะครับ transpose ครับสัญลักษณ์ของมันคือใช้ชื่อ matrix ยกกำลังด้วยตัว t จะ t เล็กหรือ t ใหญ่ก็ได้นะครับนี่ครับนี่นะ เวลาอ่านว่า A transpose หรือเมทริกซ์อื่นก็นี่ครับ นี่คือ B transpose C transpose D transpose ครับ transpose คืออะไรครับ transpose เห็นว่าเป็นเมทริกซ์สลับเปลี่ยนเนาะนะครับ เปลี่ยนยังไงครับ ก็คือการเปลี่ยนแถวเป็นหลัก เปลี่ยนหลักเป็นแถวนั่นเองครับ นี่คือ transpose อย่างเช่นตัวอย่างนี้ครับ ปิดคำตอบไว้ก่อนนะครับ ใช้นี่แล้วกันนะครับ ให้เมทริกซ์ A มาครับ มีขนาดเมทริกซ์ A ตัวนี้มีขนาด3คูณ2นะครับ 3 แถว 2 หลักนะครับ จงหา A transpose นะครับ A transpose คือการเปลี่ยนแถวเป็นหลัก เปลี่ยนหลักเป็นแถวครับ เปลี่ยนหลักเป็นแถวนะครับ อย่างเช่นเนี่ยหลักที่ 1 7 6 ลบ 5 เปลี่ยนให้กลายเป็นแถวที่ 1 ครับ หลักที่ 1 เป็นแถวที่ 1 แนวตั้งกลายเป็นแนวนอนนั่นเองครับ 7 6 ลบ 5 แนวตั้งกลายเป็น 7 6 ลบ 5 แนวนอนครับเนี่ยหลักที่ 1 เป็นแถวที่ 1โอเคไหมครับ หลักที่ 2 ก็กลายเป็นแถวที่ 2 ครับ 502 แนวตั้งก็กลายเป็น 502 แนวนอน เสร็จแล้วครับ นี่คือ transpose โอเคไหมไม่ยากนะครับ และขนาดของมันก็จะสลับกันนะครับ เดิมมีขนาด3คูณ2ใช่ไหมครับ A transpose ก็จะมีขนาด 2 แถว 3 หลักเนาะ2คูณ3นะครับ จะสลับกันนั่นเองนะครับ โอเค ต่อมานะครับ ข้อที่ 4 ครับกำหนด A คือ 1 2 4 3 5 7 ครับ จงหา A transpose ครับ A transpose ครับ คือการเปลี่ยนแถวเป็นหลัก เปลี่ยนหลักเป็นแถวครับ แถวที่ 1 กลายเป็นหลักที่ 1 ครับ แนวนอนกลายเป็นแนวตั้ง 1 2 4โอเคไหมครับ แถวที่ 2 กลายเป็นหลักที่ 2 ครับ 3 5 7 แนวนอน กลายเป็น 3 5 7 แนวตั้งครับ เสร็จแล้วครับ แค่นี้เองนะครับ ข้อ 5 ต่อเนื่องเลยครับ เมทริกซ์ B ครับ โอ้ ขนาด3คูณ4นะครับ จงหา B transpose ครับ B transpose ครับ แถวที่ 1 ครับ แนวนอนกลายเป็นแนวตั้ง แถวที่ 1 กลายเป็นหลักที่ 1 ครับ 1 4 ลบ 1 5 แถวที่ 2 กลายเป็นหลักที่ 2 ครับ 2 0 8 9 แนวนอนกลายเป็นแนวตั้ง แถวที่ 3 ครับ3ลบ2 7 6 แนวนอนกลายเป็นแนวตั้ง เช่นกัน3ลบ2 7 6 ครับ เรียบร้อยครับ นี่ ไม่ยากนะครับ ต่อเนื่องนะครับ ตัวอย่างที่ 6 ครับกำหนดเมทริกซ์ C ไหมครับ 1 2 3 4 5 6 จงหา C transpose ทั้งหมด transpose นะครับเดี๋ยวเรามาพิสูจน์ดูซิมันจะได้อะไรนะครับ อันดับแรกหา C transpose ก่อนนะครับ แถวที่ 1 กลายเป็นหลักที่ 1 ครับ แนวนอนกลายเป็นแนวตั้ง 1 2 3 แถวที่ 2 กลายเป็นหลักที่ 2 ครับ 4 5 6 นี่คือ C transpose นะครับเราหา transpose อีกหนึ่งรอบนะครับ C transpose ทั้งหมด transpose ครับแนวตั้งครับ หลักที่ 1 กลายเป็นแถวที่ 1 ครับ 1 2 3 แนวตั้ง กลายเป็น 1 2 3 แนวนอน หรือเราจะคิดอย่างนี้ก็ได้นะครับเนี่ยแนวนอน 1 4 กลายเป็นแนวตั้ง 1 4 อย่างนี้ก็ได้นะฮะ2 5นี่ครับ3 6 ก็ได้เนาะนะครับ เท่ากันนะครับนี่แนวตั้ง 4 5 6 กลายเป็นแนวนอนครับ 4 5 6 ซึ่งสังเกตครับ C transpose ทั้งหมด transpose กับ C เหมือนกันเลย เห็นไหมครับ เหมือนกันก็คือเปลี่ยนไปแล้วก็เปลี่ยนกลับมานะครับ ดังนั้นเราก็สามารถสรุปได้ว่านะครับ A transpose ทั้งหมด transpose ต้องมีค่าเท่ากับ A ครับ หรือถ้า A transpose transpose อีกรอบเนี่ยเป็นจำนวนคู่นะครับ ทั้งหมดอีกทีทั้งหมดนะเป็นจำนวนคู่ มันจะกลับมาเป็น A เหมือนเดิม เช่น A transpose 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 เลือกเป็นนับทีทั้งหมดได้ 2 ครั้ง 4 ครั้ง 2 ตัว 4 ตัว 6 ตัวนะครับ มันจะกลับมาเป็น A เหมือนเดิมนะครับ เรียบร้อย โอเค EP ที่ 1 ครับ จะรู้จักกับเมทริกซ์และรู้จักสมบัติการเท่ากัน แล้วก็ทรานสโพสเรียบร้อยนะครับ นักเรียนทำแบบฝึกหัด 2.1 ได้เลยนะครับ EP นี้เรียบร้อยแล้วนะครับ เจอกัน EP ต่อไป สวัสดีครับ